พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณมิน
ครับ
มีนอายุเท่าไหร่คะ
29ครับผม
29
โอเค
โอเควันนี้มีอะไรมิน
คือผม move on ไวจากการเสียชีวิตคุณพ่อครับ
อืม
เออผมผิดหรือเปล่าครับ
อืม
เราผูกพันกับคุณพ่อไหม
สนิทมากครับ ก็สนิทคุณพ่อมากที่สุดในบ้านเลย
อืมคำว่าวัยนี้เท่าไหร่
อืม
เอออธิบายหน่อยได้ไหมคะ
คือเรื่องของเรื่องนะครับก็คือคุณพ่อครับคุณพ่อผมเสียชีวิตปีที่แล้วครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าผมสนิทคุณพ่อมากครับก็โอเคคุณพ่อเสียที่กทมครับทีนี้ผมเนี่ยเป็นคนนั่งรถขนศพจากของโรงพยาบาลครับนั่งขนศพคุณพ่อมาทำพิธีศพที่จังหวัดที่บ้านเกิดคุณพ่อ
ครับ
อืม
ครับทีนี้ก็เขาก็เตรียมอะไรไว้แบบเรียบร้อยแล้วแหละญาติญาติก็มากันช่วยกันจัดการทุกอย่างเนี่ยมันตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรครับทีนี้พอวันนั้นผมก็กลับพอหลังจากเอาศพพ่อไปไว้ที่วัดก็ผมมากลับบ้านไปเนี่ย ก็เจอบรรยากาศที่บ้านว่า ต่อไปนี้บ้านที่พ่อสร้างมันจะไม่มีพ่อตลอดไปแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ร้องไห้ประมาณชั่วโมงเดียว
อืม
แล้วก็พอจบ นั่นคือการร้องไห้ของผมครั้งเดียวในการเสียชีวิตของคุณพ่อทีนี้ผมก็ไปช่วยงานศพปกติครับมันก็จะมีญาติของคุณแม่ที่สนิทกับคุณแม่ครับมาบอกว่านี่แบบไม่คิดจะร้องไห้ให้พ่อเลยไม่คิดจะร้องไห้ให้พ่อเลยเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าผมร้องไปแล้วผมก็ทำใจได้แล้วจะร้องไห้อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เนี่ยถ้าร้องแค่นี้ก็แบบนี้ไม่รักพ่อจริงนี่นาพ่อทั้งคนนะมา
ใครพูด
ญาติฝั่งแม่
ญาติ ใช่
อืม
แล้วยังไงแม่เราก็คือกำลังร้องอยู่เลย
กำลังร้องด้วยแล้วก็แม่ก็แบบเหมือนสติไปแล้วอ่ะก็เขาก็แต่เขาก็จะมีญาติสองสามคนนี้แหละที่แบบสนิทกับเขาคอยเป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่แบบอาจจะแบบปลอบใจไม่เก่งหรือเป็นคนแข็งแข็งคือผมอ่ะสนิทพ่อแล้วก็นิสัยเป็นพ่อคือเป็นคนที่แบบ
อืม
move on ไวไม่ค่อยอะไรกับอะไรมากไม่ค่อยยึดติดกับอะไรมากอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่รักพ่อจริงนี่นะพ่อทั้งคนมันต้องร้องไห้มากกว่านี้สิแค่นี้ก็ดูออกไม่รักสมบัติอะไรเงี้ย
อืม
อืมแรง
แม่
แล้วเขาก็
เนอะน่าด่านะ
อืม
เออ
ครับแล้วก็เขาก็ไปบอกแม่ผมอะไรเงี้ยซึ่งคือแม่ผมก็สนิทกับเขาอยู่แล้วนึกออกไหมพี่สองสามคนนี้ที่เขาก็จะสนิทกันเขาแม่ผมก็จะเชื่อเขาอีกเขาก็จะตอบมาต่อว่าผมด้วยถ้อยคำประมาณเดียวกันว่าแบบทำไมถึงไม่ค่อยร้องไห้เลยไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างช่วงงานศพเนี้ยช่วงกลางวันนะครับผมก็มีการเข้ายิมปั้นหุ่นด้วยเพราะว่าผมนอกจากงานประจำผมรับงานเป็นนายแบบด้วยผมต้อง
อืม
มีถ่ายงานช่วงก่อนสงกรานต์ต้องปั้นหุ่นไทยรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยผมก็ปั้นหุ่นระหว่างช่วงกลางวันที่ว่าผมไม่ได้ไปงานศพพ่อไปไม่ได้ไปช่วยกลางคืนไงเนี่ยยังในช่วงงานศพพ่ออยู่ยังจะมีอารมณ์ไปเล่นฟิตเนสเข้ายิมอีกเหรอแล้วอีกวันหลังจากงานศพพ่อคือเป็นช่วงกลางคืนหลังงานศพพระศพเสร็จเลยใช่ไหมผมก็เป็นคนแบบชอบเต้นตามเพลงอะแบบฟังเพลงอะไรผมจะเต้นอะไรเงี้ยผมก็ฟังเพลงเทคะแนนของน้องโฟร์โฟร์อะไรเงี้ยผมก็ฟังในห้องส่วนตัวที่บ้านอะแล้วเขาก็แบบมาเห็นพอดีอะไรเงี้ย
ห้องที่วัดเหรอ
ไม่ที่บ้านป่ะ
ที่บ้านเหรอ
ไม่ เป็นห้องที่บ้านกลับมาที่บ้านแล้ว
ที่บ้าน บ้าน
อืม
อืม
ผมก็เต้นเขาก็แบบเขาก็บอกว่าเขาก็แบบมาว่าผมอีกอะไรเงี้ยทำไมมันอารมณ์ดีในช่วงงานศพพ่ออะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ได้เต้นในวัดหรือว่าไม่ได้เต้นในบ้านผมก็เต้นในห้องของตัวเองไม่ได้เต้นแบบไม่ดูกาลเทศะนึกออกไหม
เขาคงเออเออแต่เข้าใจแหละ <laughs> เหมือนว่า
มันคนละมุมกัน
มันคนละเออมันคนละฝั่งเลยอ่ะมันคนละฝั่งฝั่งเลยอ่ะ
มันคนละมุมกันใช่ ไอ้ร้องไห้เนี่ยยังอยู่ฝั่งมินนะแต่เต้นเนี่ย เต้นก็อาจจะมีประเด็นได้ล่ะเราเขาไม่เห็นเราเต้นได้ไงห้องมันไม่ได้ปิดทึบเหรอ
มันเป็นห้องแบบกระจกทึมๆมาพี่มันเป็นห้องแบบ
กระจกแบบ
สีเขาเรียกกระจกสีชา
กระจกเข้ม มันเลยมองทะลุเข้ามา
มันเลยออกว่าข้างในทำอะไรอยู่
เราก็ไม่ไปเต้นอะไรในห้องน้ำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือผมไม่อยากบรรยากาศบ้านผมอะมันอึมครึมพออยู่แล้วบรรยากาศมันแบบอึมครึมแม่ผมพี่ชายน้องชายญาติญาติคือเหมือนทุกคนมานอนบ้านมานอนบ้านอะแล้วแบบทุกคนมีแต่เสียงร้องไห้มีแต่เสียงเศร้าโศกมีแต่เสียงแบบเงียบเงียบอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนเดียวที่ผมแบบเหมือนผม
อืม
move on แล้วผมแบบฟังเพลงเต้นอะไรอยู่คนเดียวในบ้านอะ
อืม
แล้วแบบผมก็โดนด่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ผมไม่รักพ่อนะเอาจริงผมยังมีความรู้สึกว่าผมนิสัยเหมือนพ่อถ้าพ่อยังอยู่พ่อจะโอเคกับการที่ผมทำแบบนี้ด้วยซ้ำอะว่าในมุมของคนอื่นนะเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคครับแล้วก็มีดอกจริงๆมีดอกอื่นที่แรงกว่านี้อีก กลางงานต่อหน้าคนต่อหน้าคนเขาก็ว่าผมมีน้องชายคนนึงแล้วเสร็จแล้วอ่ะผมมันเป็นคนที่แบบอัดอันเทล่าพวกเธอมาอะไรตั้งแต่เด็กๆแล้วจนแบบผมหน้าเด็กกว่าน้องอะไรเงี้ยแล้วเขามันก็มีคนมาถามว่าคนไหนพี่ชายคนไหนน้องชายอะไรเงี้ย เขาก็นึกว่าผมเป็นคนน้องเขาก็บอกว่าเขาก็อ๋อเนี่ยคนนี้นึกว่าเป็นน้องชายญาติของญาติผมที่เป็นเพื่อนแม่ก็บอกว่าโอ๊ยไอคนพี่น่ะเหรอเนี่ยมันไม่ทำอะไรหรอกมันไม่สนใจการตายหรอกอะไรอย่างเงี้ยคนน้องอ่ะดีกว่าคนน้องเขาช่วยนู่นช่วยนี่อะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงผมในงานผมก็ทำเต็มศักยภาพของผมนะไม่ใช่ว่าผมไม่ทำอะไรนะแต่ว่าผม
อืม
เหมือนผมไม่ถูกใจเขาไปแล้วแล้วเขาก็ว่าผมแล้วก็มาถึงว่าให้แม่เห็นด้วยไปกับเขาอีกผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยก็ตอนนี้น้องชายผมที่ว่าก็นี้ก็กลับบ้านไปแล้วตอนนี้เหลือผม work from home ดูแลคุณแม่คนเดียวที่บ้านแต่แม่ก็เอาแต่โทษผมว่าแบบผมไม่รักพ่ออะไรเงี้ยผมพูดกับแม่แบบจริงใจสุดแล้วเนี่ยว่าแบบเฮ้ยผม ไม่ที่ผมไม่เศร้าไม่ผมไม่รักนะแต่ว่าผม ทำใจได้ไวผม move on ไวไงแต่แม่ก็เหมือนให้น้ำหนักทางญาติของแม่มากกว่าเพราะว่า เขาตั้งแง่ไปแล้วอะ ผมอยากกลับกทมมากเลยผมอยากกลับไปเข้ายิมปั้นหุ่นแล้วเตรียมทำการทำงานผมอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นห่วงแม่ครับผมจะถามก็คือผมอาจจะ work from home ต่อดีไหมจะดูแลแม่ต่อหรือวิธีไหนคุณแม่ดีขึ้น หรือว่าผมจะ หนีความ toxic ที่บ้านที่แบบมันไม่ joy ตอนนี้รีบกลับกทมไปทำงานต่อเลยครับ
อืม
อืม
ถ้ากลับตอนนี้ไม่มีใครดูแลคุณแม่เลยใช่ไหมคะเพราะว่าน้องก็ไม่อยู่
ใช่
แล้วยายคุณยาย
ใช่ ใช่
ยายญาติล่ะยายญาติอ่ะ
เออยายแก๊งคุณน้านั่นนะคะเขาสามารถไหมคะ
กลับ เขากลับไปก่อนแล้วครับกลับตั้งแต่วันเผาลอยอังคารพ่อแล้วครับ
อืม
อืม
แม่ก็จะอยู่คนเดียว
แม่ก็ต้องหิวจ่ายช่วงนี้แม่
แม่ก็จะเออ
ไม่ได้แม่เฮิร์ต
กี่วันแล้วนะจ๊ะ
วีคที่แล้วปะ
ใช่ครับเผาลอย
ตั้งแต่เผา
อังคารเผาวีที่แล้วครับแล้วก็ลอยอังคารปลายวีแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องวันพุธก็
ลอยอังคาร ก็เพิ่งมากี่วันเองสองสามวัน
สามวันสามวันสามวัน
3 วัน
อืม
3 วัน
อืมอืมอืม
ทอนอ่ะโอเคถามใครก่อนคะ
ครับ
ที่เผือกกันก็ได้
<clears throat> ต้องแยกเป็นช่วงๆอ่ะ ถ้าถามว่าพี่รู้สึกยังไงฮะสมมติพี่เป็นญาติที่นั่งอยู่อะนะ ไอ้เรื่องร้องไห้นี่ตัดไปเลยไม่เกี่ยวอ่ะ ร้องไห้นี่ไม่เกี่ยวการร้องไห้มันไม่ได้แสดงว่า รักหรือไม่รักไม่เกี่ยวอ่ะ มันคือ จังหวะนั้นคุณรู้สึกยังไงคุณสามารถควบคุมมันได้หรือเปล่าผม
แต่บ้านผมนี่ร้องกันฉ่ำเลยนะร้องกันแบบร้องกันคุมไม่อยู่เลยนะคือพ่อผมเป็นคนดีด้วยแหละทุกคนก็จะรักอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
ก็
ค่อน ข้างจะรักแหละ
ใครสะดวกร้องก็ร้องมันคือการร้องไห้มันคือการแสดงออกซึ่งอารมณ์ณตอนนั้นบวกกับว่าใครสามารถควบคุมและกลั้นคนบางคนที่เขาไม่ร้องเขาอาจจะกลั้นมันอยู่ มือเขาอาจจะกำจนแทบ จะจิกเข้าไปในเนื้อแล้วก็ได้แต่เขาแค่น้ำตามันเขาไม่อยากให้มันไหลออกมา ด้วยหลากหลายสาเหตุเพราะฉะนั้นอย่าเอาการร้องไห้เยอะร้องไห้น้อยมาวัดว่ารักหรือไม่รักตรงเนี้ยคือถ้ามีญาติมาคุยกับพี่แบบเนี้ยพี่ด่าเลย
ผม
เพราะว่าอันนี้พี่มองว่าไม่เกี่ยวร้องไห้ไม่ร้องไห้ไม่เกี่ยว
ส่วนตอนนั้น ผมคิดเหมือนกัน
แต่พี่มาสะดุ้งนิดนึงตอนเต้นอ่ะอันนี้ยอมรับ พี่รู้สึกว่าโห ถ้าพี่อันนี้พี่ตกใจอ่ะพูดตรงๆถึงจะเต้นในกระจกชาก็ตามอ่ะก็จะรู้สึกว่า เออเว้ยมันเต้นเลยเว้ยแต่พี่ก็จะแค่ตกใจที่เต้นอ่ะพี่ก็คงจะไม่ได้ไปผูกเรื่องว่าอ๋อไอ้นี่ไม่รักพ่อมันถึงเต้นอย่างมากพี่ก็จะคิดว่ามันทำใจได้เร็ว มันเก่งแต่ก็ตกใจที่มันเต้นเหมือนกันเต้นแรงไหม
ก็เต้นแบบเหมือนทำเพลงอ่ะ feel ทำไปด้วยเต้นไปด้วย
หำนะไม่ได้ว่าใส่แบบไทม์ไทยอะไรอย่างนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่
โฟนแต่โฟนเขาเต้นน่ารัก
โฟนไม่ใช่แนวแบบว่าแข็งแรงนะโอเค
เออเขาใช่เขาจะเต้นน่ารักน่ารัก TikTok ไป
ก็ตกใจนิดหน่อยเพราะฉะนั้นณเวลานี้ถ้าถามว่าเอาแล้วยังไงต่อก็ ก็ถ้ายังอยู่ได้ก็ในเมื่อที่บ้านเขาหนักกันมากแล้วเราสามารถที่จะ work from home ได้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ดูอีกสักหน่อยเนาะให้ค่อยๆเขาค่อยๆทำใจกันได้ถ้าเราไม่ได้ติดขัดอะไรอะนะคืออย่างนี้เมื่อมีใครคนหนึ่งเสียชีวิตอะ ไอความเศร้ามันจะตลบอบอวนอยู่ในชีวิตที่รายล้อมผู้ตายอะ
แต่เป็นบ้านของคุณแม่ที่คุณพ่อสร้างได้น้ำพักน้ำแรงเขามาด้วยพี่คือ
อ่า อืม
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่สร้างเลยไม่ได้บ้านซื้อเป็นบ้านที่แบบเขาก่อร่างสร้างตัวของเขาขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
อืมมันเป็นธรรมดาอยู่ละทีนี้มันก็จะมีคนหลากหลายสุดท้ายแล้วทุกชีวิตมันก็ต้องค่อยๆเดินต่อตามความจำเป็นของแต่ละคนน่ะบางครั้งคนที่เขาชีวิตเขาไม่ต้องมีอะไรต้องรับผิดชอบมากไม่ได้มีงานการหรือว่าไม่ได้มี สิ่งที่มันต้อง ลุกขึ้นแล้วเดินต่อ เขาก็สามารถปล่อยให้มัน จมอยู่กับความเศร้าได้เต็มที่ แต่สำหรับคนที่มันต้องพรุ่งนี้ต้องทำงานใช่ปะ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงาน มันก็ต้องตื่นมันก็ต้องหยุดร้องไห้มันก็ต้องฮึบเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ไปตัดสินว่าใครร้องมากร้องน้อยชีวิตสุดท้ายแล้วจะช้าหรือเร็ว มันก็ต้องเดินต่อแต่ณเวลาเนี้ยมันยังมีคนที่เขายังจมอยู่แล้วถ้ามินถามว่ามินควรอยู่ต่อไหมนั่นแหละก็กลับมาที่พี่พูดเมื่อกี้ว่าแล้วชีวิตมินมันจำเป็นที่จะต้องเดินต่อหรือยัง งานการมันต้องลุยเลยไหมถ้ามีก็ไปทำแต่ถ้ามันยังอยู่เพื่อดูแลกันได้ยังใช้เวลาตรงนี้ได้ก็ลองอยู่อีกสักหน่อยให้อะไรมันเริ่มคลี่คลายไหนๆญาติที่มันด่าก็ไปหมดแล้วก็ห่างไปหมดแล้วก็เหลือแต่แม่กับน้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าในเมื่อเขายังหนักกันอยู่ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ถ้าจำเป็นที่ต้องไปทำงานก็ไปนั่นแหละชีวิตมันต้องเดินนะเข้าใจ
ครับ
ว่า
ต้อง balance สักนิดนึงอาจจะอยู่ต่อสักหน่อยจากที่จะกลับก่อนเนี่ยอดทนนิดนึง
ถ้ายังไม่มีงานอะไรรอก็อยู่ได้ก็อยู่ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆต้องไปทำงานแล้วเขาตามแล้วก็ไปแค่นั้นเอง นะ
แล้วโทษนะครับผมถามนิดนึงครับแล้วถ้าเป็นพี่เผือกคิดว่าตัวเองอีกนานไหมกว่าจะ
อืม
move on ได้เลย
โอ้โห
อาจจะมูฟไม่ได้จนวันที่ตายตามกันไปก็ได้อะ
ก็ยังได้
อืม
มัน
เออไม่ได้หรอก
อืม
แล้วพี่ยังไม่เจอจุดแบบนั้นด้วยนะตอบแทนลำบากนะแต่ให้พี่จินตนาการพี่ก็คงยากอ่ะก็คงจะมูฟยากอ่ะอาจจะมูฟไม่ได้เลยก็ได้เป็นไปได้ครับเติ้ลใช่ไหมเรียงไปเลย
ใช่ใช่โอเค
ครับได้ครับ
พี่แยกก่อนนะเรื่องร้องไห้อ่ะพี่ว่าเห็นด้วยกับพี่เผือกแล้วก็ชัดเจนคือพี่ว่าหลายคนเป็น บางทีเจอเรื่องเศร้าแล้วมันไม่ร้องอ่ะพี่เองก็เป็นพี่อ่ะจะเสียน้ำตาให้กับเรื่องที่มีความสุขเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้
พวกนักกีฬาได้แชมป์เลยพวกนี้
ใช่
จะร้องชิ
ถ้า
ซาบซึ้ง
บหายแล้วพระอ่าอ่า
โอลิมปิกร้องเป็นบ้าคนร้องเพลงประกวดดีๆแล้วมีคน
อืม
อ่าอ่าอ่า
ปรบมือให้อันนั้นร้องชิบหายไปป่วงแต่คนตายไม่ร้องว่ะ
อ่า ไม่ค่อยอืม
ไม่ร้องไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าก็เป็นนิสัยแบบนี้ซึ่งพี่คิดว่าหลายคนเป็นแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าการร้องไม่ร้องไม่ได้รู้สึกว่าเรารู้สึกหรือไม่รู้สึกอ่ะบางทีเราจะรู้สึกเสียใจข้างในแต่ก็มันก็แค่ไม่ร้องออกมามันวัดไม่ได้เรื่องนี้จบไปแต่เรื่องต่อไปอ่ะอันนี้เท่าที่พี่ฟังสิ่งที่มินเล่ามานะ คือตอนนี้ พี่ประเมินมินเป็น2อย่างคือ1คือมินเป็นคนสุขนิยมจริงๆอ่ะ หมายถึงว่า พร้อมที่สามารถบล็อกเรื่องที่มันทำให้มินแบบ ไม่สบายใจเศร้าใจได้เลยอ่ะเหมือนแบบไม่เอาไม่อยากรับ energy เหล่านั้นอ่ะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้เลยทันที กับอีกแบบนึงคือมินเป็นคนที่ว่าถ้าบรรยากาศรอบข้างมันจะทำให้มินไม่มีความสุขอ่ะมินจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่อยากเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็เลยเกิดอาการการเต้นออกมาอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ถ้าจะให้ลองวิเคราะห์อ่ะแต่ไม่ว่าอย่างไรอ่ะพี่รู้สึกว่า เหมือนมินอ่ะอาจจะลืมคิดถึงคนรอบข้างไปหน่อยในกรณีนี้นะสำหรับพี่นะคือมินรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คนรอบข้างบ้านมินเขาเป็นแบบนี้กันไปหมดเหมือนเขาต้องการให้เราแบบอยู่ฝั่งเดียวกับเขาด้วยการแสดงออกหรืออะไรก็ได้ซึ่งพี่ไม่ได้บอกว่ามินจำเป็นจะต้องไปร้องห่มร้องไห้กับเขานะก็ถูกแล้วถ้าเราไม่รู้สึกก็ไม่จำแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าบางอย่างถ้าเรา หยวนหยวนได้หรือเราแบบทำได้อะสมมติเช่นการที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจับตามองเราถูกไหมแล้วมินรู้
ครับพี่
การเต้นของมินจะรู้ว่าเขาจะเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องห้ามตัวเองว่ะมินเพราะตอนเนี้ย
คือผมไม่รู้ว่าเขาจะมาสนใจผมขนาดนั้นผมก็ไม่คิดว่าใครจะมาสนใจกูขนาดนั้น
ไม่ ซึ่งมันไม่จริงไงเขาสนใจมินมากมินก็รู้ตั้งแต่แรกถูกไหมล่ะว่าตั้งแต่เขาเราไม่ร้องนั่นนู่นนี่แต่ช่างมันแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าซึ่งเรื่องเนี้ยมันอาจจะต้องทำให้มินอ่ะนึกถึงแม่ด้วยในกรณีนี้ว่าตอนเนี้ยเขาเศร้าอยู่อ่ะแน่นอนแหละมินอ่ะไม่อยากเศร้ามินอ่ะอยาก move on ซึ่งนั่นอ่ะไม่ผิดถูกต้องใคร move on ได้ก่อนคนนั้นชนะด้วยซ้ำแต่หมายถึงว่าณตอนเนี้ยเขายังไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้เขาไม่มีใครฉันพี่ว่ามินอาจจะต้องเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบังคับตัวเองแหละที่อาจจะต้องแบบอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนนะตอนนี้ในฐานะลูกอ่ะที่จะทำให้แม่ได้อ่ะที่รู้สึกว่าแม่คนนึงกำลังเศร้าเพราะว่าพ่อเพิ่งเสียเพิ่งลอยอังคารพ่อมา2 วันอ่ะพี่รู้สึกว่าการที่ถ้ามินจะแบบไม่เอาแล้วอ่ะกูไม่อยากเศร้าแบบเนี้ยแล้วกูก็อยากกลับไปมีชีวิตของกูแบบเดิมอ่ะพี่ว่านี้มันก็อาจจะแบบสนใจแต่เรื่องเราเกินไปนะในฐานะถ้าที่มินก็ยังมีแม่เขาอยู่อ่ะ ในฐานะที่แม่เขาก็ เขาก็เป็นแม่ที่ดีถูกไหม
ดีดีครับแม่ผมพ่อผมก็ดีไม่มีใครแย่เลยยกเว้นญาติ
เออ เออมันก็คือซิมพัตตี้ความเห็นอกเห็นใจที่มินจะมีให้เขาได้นะตอนนี้อะที่นะตอนเนี้ยลูกอีกคนก็ไม่อยู่ญาติที่ปากดีๆก็ไปหมดนะตอนเนี้ยเราทำได้มันอาจจะต้องฝืนใจตัวเองแหละพี่ก็เข้าใจว่ามินบอกเออผมไม่อยากเศร้าอยู่ในบ้านหลังนี้มันมีแต่มวลความเศร้าแต่ทำไงได้ถ้าแม่ที่เรารักและรักเราตอนนี้เขาเศร้าอยู่อะเราก็อาจจะต้องอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนอะแล้วก็เออรอเวลาที่สภาพเขาดีขึ้นแล้วเราทีเนี้ยเราจะกลับไปโฟร์โฟร์เราจะกลับไปเล่นยิมเราจะกลับไปอะไรก็เต็มที่ของเราไปมีชีวิตของเราได้ อันนี้สำหรับพี่ค่ะ
พี่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อืม
ค่ะ
หอมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยว่าเวลานี้ควรอยู่ฮิวใจแม่ค่ะ คือบรรยากาศในบ้านอ่ะแม่คือ hurt มาก คือเขาเจ็บมาก ถ้าเราทิ้งเขาไปอีกคนตอนนี้แม่ก็ไม่เหลือใคร อยากให้มินมองในภาพรวมของบ้านมากกว่ามองเรื่องราวของตัวเองเพียงแค่คนเดียวนะคะ การ move on ได้อะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดูแย่อะไรเลยค่ะ มันโอเค เพียงแต่ว่าบรรยากาศในบ้านอ่ะเราต้องไม่สวนทางกับเขา คือเราอาจจะสำรวมสักนิดนึงเท่านั้นเอง แต่การที่เราไม่ร้องไห้ไม่ผิดเลย แล้วก็อีญาตินั่นคือปากมากมากเกินไป ญาติอ่ะคือผิด ส่วนมินพี่แนะนำว่าหนูปั้นหุ่นได้นะ อยู่ที่นั่นน่ะหนูไปเล่นยิมเข้าฟิตเนสไม่ผิดเลย ไปได้เลย เพราะว่าเราต้องทำงาน แล้วก็เมษาเวลามีงานหนูก็แค่กลับไปทำงาน เท่านั้นเอง แต่เวลาเนี้ยพี่คิดว่าไม่ควรทิ้งคุณแม่ เพราะว่าสภาพจิตใจเขาแย่ ถ้าเราไม่ดูเขาก็ไม่มีใครดูเขา มันเป็นหน้าที่เราค่ะ
ครับผมก็อยากดูไงแบบแม่เหมือนแม่ก็เชื่อฝั่งญาติไปแล้วเขาจะเหมือนมีความตัดพ้ออยู่ตลอดเวลาผมพี่หอมคิดว่าผมควรแบบอะไรอะแบบเข้ากับแม่ยังไงดีอะทำยังไงให้ผมเข้ากับแม่ได้อะ
คือสภาวะเนี้ยพี่ว่าต้องไม่ถือสาเขาเลยอ่ะ
ปล่อยไปไหม
ถ้า เพราะว่าสภาพจิตใจเขาตอนนี้มันแกว่งมากอ่ะ แล้วเขาไม่รู้จะพึ่งไปทางไหนเหมือนลอยอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ย มินอาจจะไม่ทำอะไรให้ขัดหูขัดตาเพิ่ม เรามีหน้าที่บอกตัวเองเลยว่า เรามีหน้าที่เป็นยารักษาเขา
อย่าครับ
ฉะนั้นอะไรที่เป็นพิษต่อเขามินเลี่ยง แค่นั้นเอง
แค่ช่วงนี้เนี่ยแหละ
แค่ช่วงนี้แหละ
ที่จะต้องทนอ่ะ
เขาจะหนัก
อืม
เราคิดว่าอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาอะ อดทนหน่อย
เออ
คือตอนนี้เราคือที่พึ่ง
ครับเหลือผมคนเดียวแล้วครับน้องน้องชายพี่ชายญาติอะไรไปหมดแล้วคือเหลือผมกับแม่สองคนในบ้านเลยครับ
แล้วก็สำหรับมินเรายังปั้นหุ่นที่นั่นได้ไง ด้วยงานของเราอะ
ครับ
อย่างน้อยการอยู่ดูแลก็อาจจะทำให้แม่รู้สึกดีขึ้นนะว่าเอ้ยหรือว่าเรามองมีนมันผิดวะ
รู้สึกว่าใช่เออ เขาอาจจะกระจ่างก็ได้นะเออว่าตอนนี้มันเขาก็ไม่มีใครแล้วนะนอกจากมินคนเดียวอ่ะ
คนร้องเยอะๆก็ไปหมดแล้วก็ยังเหลือมินที่ดูแลเขาอยู่อย่างเงี้ยทำให้เขายิ้มทำให้เขาหัวเราะได้
ใช่ อืม
มันก็คราวนี้ไอ้ความสุขนิยมของมินอาจจะได้ใช้ประโยชน์กับคนที่เหลืออยู่นะ
อืม
กับ
อืม
ทำให้เขามีความสุข
แม่ที่ยังอยู่ให้เขาได้ยิ้มพาเขาไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย
อืม
อาจจะถูกเวลาเลยล่ะตอนเนี้ย
เออแต่พี่ว่าอยากจะตัดสินใจด้วยการแบบโอ๊ยกูเบื่อทุกอย่างแล้วกูทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย พี่ว่าสงสารคุณแม่เหมือนกันนะ
อืม
เออผมตอนแรกอะผมคิดตอนก่อนโทรมาผมคิดว่าเออหรือว่าผมจะ เนี่ยจองตั๋วเครื่องบินกลับไปเลยแล้วก็แบบเหมือนโทรมาหาแม่บ่อยๆแต่ว่าผมก็โทรมาก่อนดีกว่าเออแบบ มา
อืม
อืมอืมอืม
ว่ายังไงดีอะไรเงี้ย
เวลานี้เขาต้องการเราเขาต้องการใครสักคนแหละมินเป็นคนนั้นให้เขา
อืม
ใช่มันโหดนะผู้หญิงสมมติถ้าเขาอยู่กับพ่อมาตืลอดแล้ววันนี้ไม่มีใครแล้วเขาอยู่บ้านหลังนั้นอยู่คนเดียว
อ ม
อืม
แล้วที่มินบอกว่าเขาก็ดิ่งอยู่โอ้พี่ว่ามัน
อืมเขาเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้นะมิน
มีใคร มีลูกอีกคนอยู่ข้างๆยังดีกว่านะ
อืม
อืม
ให้เขาได้ด่าก็ยังดีกว่าไม่มีใครเลยนะอ่ะ
อืม
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ